โดดยังเบียร์ พี่ยังไม่โดดใจเย็นอยู่
เก็บปืนแล้วนะฮะได้เวลาซัดกันแล้วนะครับ เอาครับค่อยๆเดินไปนะครับให้มัน อันนี้ก่อนนะครับ ตายใจก่อนนะฮะ ว่าไม่มีคน จังหวะนี้เบจะเห็นนะฮะไม่ยิงนะครับต้องตามครับค่อยๆเดินนะฮะให้มันยิงก่อนนะครับ
Watch out!